พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 15 สิงหาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเจอรี่ คอลลี่ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง แผนงานที่จะไปให้ถึงของเรา และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อ 5 ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ขอให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้กับคนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและมิได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอ คุณเจอรี่ คอลลี่เป็นพยานว่า
ดวงอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น ผมลุกจากโซฟาและเปิดมู่ลี่เพื่อให้แสงเข้ามาในห้องที่โรงพยาบาล เป็นเช้าวันใหม่ ผมจึงนั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียงภรรยา ดูเธอนอนหลับ วันก่อนเธอได้รับการผ่าตัดใหญ่ที่เนื่องจากมะเร็งเต้านม ขณะที่ผมเฝ้าดูเธอนอนหลับ ผมเฝ้าถามตัวเองว่า คุณจะทำอะไรเมื่อคุณไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อไป ผมหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาและเริ่มพลิกอ่านอย่างรวดเร็ว เพื่อหาหน้าที่ผมเก็บสิ่งที่ผมสะท้อนคิดไว้ข้างหน้า เพื่อทบทวนไตร่ตรองในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผมพบบทความที่อ้างถึงพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อ 5 ถึง 6 ยากอบเน้นถึงการเติบโตของคริสเตียนในการไว้วางใจพระเจ้า ในช่วงที่ยากลำบากขณะมีเรื่องเศร้าโศกเกิดขึ้น เราจะทำอะไรเมื่อเราไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร เราแสวงหาปัญญาจากพระเจ้า ผมสามารถเข้าใจข้อความง่ายๆ ที่เน้นเป็นตัวหนาในพระธรรมยากอบ เมื่อความคิดของเรายึดติดกับความสงสัย ความกลัว ความโกรธ หรือความเครียด คำพูดของยากอบจะกลายเป็นแผนงานที่เราจะไปให้ถึง โดยการแสวงหาพระปัญญาจากพระเจ้า ภาวนาพระคำของพระองค์ ใช้เวลาในการอธิษฐาน และให้พระบัญชาของพระเจ้าได้นำทางชีวิตของคุณ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การแสวงหาพระปัญญาของพระเจ้าเป็นขั้นตอนที่ดีที่สุดเสมอ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ได้รับการรักษามะเร็งเต้านม ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายไม่รู้ว่าจะทำอะไร โปรดเสริมพลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการก้าวไปหาพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ